สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าเซอร์จิมแรตคลิฟได้มอบอำนาจให้กับโอมาเบอร์ราดาว่าที่ ซี อี โอ คนใหม่ของสโมสรแมนยูให้เป็นคนกำหนดอนาคตของ eriktenhak ต่อจากนี้ไปนะครับโดยที่เซอร์จิมแรตคลิฟนะครับจะไม่เข้ามาแทรกแซงกระบวนการทำงานของเบอร์ราดาในกรณีของ eriktenhak เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับและนอกจากเซอร์จิมแรตคลิฟนะครับจะมอบอำนาจให้กับเบอร์ราดาได้ตัดสินอนาคตของเทนฮากแล้วเนี่ยก็ยังมีเซอร์เดฟเบลฟอร์ดนะครับมือขวาของจิมแรตคลิฟก็ได้มอบอำนาจให้กับเบอร์ราดาเป็นคนตัดสินอนาคตของ eriktenhak นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปและจะไม่เข้าไปแทรกแซงเลยแม้แต่นิดเดียวเช่นกันนะครับและสื่อเบื้องต้นนะครับก็ยังได้ระบุเพิ่มเติมว่า eriktenhak จะยังคงรับผิดชอบหน้าที่ผู้จัดการทีมแมนยูต่อไปในฤดูกาลหน้าโดยทีมงานของเซอร์จิมและคีฟนะครับก็ได้ใส่ชื่อ eriktenhak ให้มีส่วนร่วมในการวางแผนสำหรับทัวร์ pre-season ในสหรัฐอเมริกาและก็ยังได้ใส่ชื่อ eriktenhak ในการสรรหาบุคคลเข้ามาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วยนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าสโมสรแมนยูอาจจะเริ่มประเมินผลงานของเทนฮากในซีซั่นหน้าไม่ใช่ซีซั่นนี้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเทนฮากจะสามารถลอยตัวได้นะครับในซีซั่นนี้เพราะว่าผู้บริหารระดับสูงของสโมสรแมนยูเนี่ยก็จับตาดูผู้จัดการทีมคนอื่นๆที่มีชื่อเสียงอยู่เสมอนะครับดังนั้นนะครับตราบใดที่ eriktenhak ยังเป็นผู้จัดการทีมแมนยูอยู่เนี่ยเขาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำผลงานให้ดีอยู่สม่ำเสมอนะครับผมอันนี้ก็ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับจากผู้สื่อข่าวซามูเอล ล็อกเฮิร์ตนะครับที่ออกมารายงานแจ้งทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะมิลเลอร์นะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังหารือถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับเปโดเนโตและเชื่อกันว่าการเซ็นสัญญากับปีกชาวโปรตุเกสรายนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายประมาณหกสิบล้านปอนด์นะครับ ต่อมานะครับก็เป็น Official จากทีมชาติอังกฤษนะครับที่ได้ออกมารายงานว่าแฮร์รี่ แม็กไกวร์ออกจากสนามในเกมที่พบกับทีมชาติบราซิลเนื่องจากอาการบาดเจ็บของเขากำเริบขึ้นนะครับและก็ได้ถอนตัวออกจากทีมชาติอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนี้แม็กไกวร์นั้นก็ได้เดินทางกลับไปตรวจร่างกายที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีและก็คาดว่าแม็กไกวร์นะครับอาจจะเก็บตัวกับสโมสรเพื่อเตรียมความพร้อมในนัดที่แมนยูจะบุกไปเยือนกับเบรนท์ฟอร์ดในวันที่สามสิบมีนาคมนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของซามูเอล ลัคเฮิร์นนะครับที่ออกมารายงานว่ามีแนวโน้มสูงมากๆที่ลิซาโด martinez จะเดินทางกลับมาที่สโมสรแมนยูในสัปดาห์นี้เพื่อเก็บตัวเอาไว้ลงในนัดที่แมนยูจะบุกไปเยือนกับเบรนท์ฟอร์ดในวันที่สามสิบมีนาคมนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะซันนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูและสโมสรนีซอาจจะต้องเผชิญกับโทษแบนจากยูฟ่าในฤดูกาลหน้าจากการที่เป็นเจ้าของร่วมกันของเซอร์จิม แรตคลิฟโดยมีการกล่าวกันว่าถ้าหากสโมสรแมนยูและสโมสรนีซผ่านเข้ารอบไปเล่นในรายการยูโรปาลีกพร้อมกันเนี่ยทั้งสองสโมสรนี้นะครับอาจจะไม่ได้เข้าไปเล่นเลยแต่ถ้าหากว่าทั้งสองสโมสรนี้สามารถผ่านเข้ารอบไปเล่นในคนละรายการได้ยกตัวอย่างเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไปเล่นในรายการยูโรปาลีกและนีซเนี่ยไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยอันนี้มันไปกันได้นะครับเพราะทางยูฟ่าเนี่ยเขากลัวว่าถ้าเกิดว่าทั้งสองสโมสรนี้ที่มีเจ้าของคนเดียวกันมาเตะด้วยกันเนี่ยมันอาจจะมีการล้มบอลหรืออาจจะมีผลประโยชน์ในทางธุรกิจก็เป็นไปได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เขากลัวนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับที่ออกมารายงานว่าจอห์นนี่อีแวนปฏิเสธที่จะต่อสัญญากับทีมเนื่องจากเขาเนี่ยเตรียมที่จะแขวนสตั๊ดหลังจบฤดูกาลนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าข่าวนี้เป็นจริงนะครับมันก็ไม่แปลกที่จอห์นนี่อีแวนจะปฏิเสธต่อสัญญากับสโมสรแมนยูนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยมีอายุถึงสามสิบหกปีแล้วอีกไม่กี่ปีนะครับก็จะสี่สิบแล้วนะครับและเนื่องจากการแข่งขันที่พรีเมียร์ลีกมันมีความเข้มข้นสูงมากๆนะครับด้วยอายุอานามของอีแวนเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคกับเขาก็ได้เพราะอย่าลืมนะครับว่านักเตะคนไหนที่ย้ายมาสโมสรแมนยูแล้วไม่สามารถทำผลงานได้ดีเนี่ยเขาก็อาจจะโดนกดดันจากเหล่าแฟนบอลแมนยูเพราะอย่าลืมนะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีแฟนบอลทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรอัลนาเซอร์จากซาอุดิอาระเบียเตรียมยื่นสัญญาระยะยาวให้กับ casemiro จนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า และพร้อมที่จะเสนอค่าจ้างให้กับ casemiro ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปอนด์ต่อฤดูกาลให้กับ casemiro อีกด้วยโดยว่ากันว่าสโมสรอัลนาเซอร์นะครับเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์ให้กับสโมสรแมนยูพิจารณาในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะว่าทางสโมสรอัลนาเซอร์นะครับต้องการที่จะให้ casemiro ย้ายมาเล่นร่วมกับคริสเตียโนโรนัลโดที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟิชเยสนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูให้ความสนใจไกลสันเบรเมอร์นะครับกองหลังของยูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่จะมีสโมสรเชลซีสโมสรลิเวอร์พูลเข้ามาแข่งขันในการไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ซึ่งคาดว่าค่าฉีกสัญญาของนักเตะรายนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของโกลนะครับที่ออกมารายงานว่าแกเรธ เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษได้ออกมายอมรับนะครับว่าลุคชอกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่น่าจะมีบทบาทสำคัญในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับทีมชาติอังกฤษเนื่องจากอาการบาดเจ็บของเขานะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของคริสโตเฟอร์มิเชลนะครับที่ออกมารายงานว่าไทเรลมาเลเซียมีปัญหาด้านสภาพจิตใจแย่มากในช่วงนี้หลังจากได้รับอาการบาดเจ็บเป็นเวลานานซึ่งอาการบาดเจ็บของมาเลเซียนะครับก็ส่งผลให้ฤดูกาลนี้เขาไม่มีส่วนร่วมกับทีมเลยแม้แต่วินาทีเดียวถ้าจะพูดภาษาบ้านเรานะครับก็คือว่ามาเลเซียนี่อาจจะมีอาการน้อยใจที่ไม่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรที่เขารักเลยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น Official จากพรีเมียร์ลีกนะครับที่ได้ออกมาประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์เข้าชิงรางวัลหอเกียรติยศของพรีเมียร์ลีกซึ่งนะครับก็มีตำนานแมนยูห้าคนนะครับติดชื่อเข้าไปด้วยนั่นก็คือไมเคิลคาริก เอ็ดดี้โค แกรี่เนวิล เอ็ดวินฟานเดอร์ซาและเนมันยาวีดิตนะครับซึ่งทั้งห้าคนนี้นะครับก็จะมาชิงกันอีกทีว่าใครจะได้รับรางวัลหอเกียรติยศของพรีเมียร์ลีกนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของทีมทอนะครับที่เรามารายงานว่าเซอร์จิมและคิมนะครับอาจจะตั้งราคาขายเมสันกรีนวูดในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อที่จะนำเงินมาซื้อราบิโอและก็ไกสันเบอร์เมอร์นักเตะของยูเวนตุสนะครับและก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมจากฟาบิซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมาระบุว่ามีสโมสรในอังกฤษจำนวนหนึ่งที่สนใจจะเซ็นสัญญากับเมสันกรีนวูดเช่นเดียวกับสโมสรในสเปนที่สนใจจะเซ็นสัญญากับเมสันกรีนวูดเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบิซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูกำลังสำรวจนักเตะที่มีพรสวรรค์จากอเมริกาใต้มากมายโดยตอนนี้สโมสรแมนยูนั้นก็ได้ส่งแมวมองให้ไปดูนักเตะเหล่านี้แล้วที่อเมริกาใต้นะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ